สวัสดีครับอู๋ spin9 ครับรีวิว flight กลับมาแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้รีวิว flight กันนานมากๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสิงคโปร์ชางฮีครับ flight วันนี้ที่เราจะรีวิวเนี่ยจะเป็น Airbus A350 นะครับซึ่งเป็น flight ระยะไกลเลยนะครับ เราจะบินจากสิงคโปร์เนี่ย direct ไปถึงซานฟรานซิสโกเลยครับ ตามเวลาแล้วเนี่ย flight เนี้ยจะยาวนานถึง 15 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งสิงคโปร์ตอนนี้เนี่ยก็เก่งมากๆในการทำ direct flight นะครับจากสิงคโปร์เนี่ยถึงอเมริกาหลายเมืองเลยครับ เราห่างหายจากการรีวิว flight ไปนาน เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับจากที่หลายคนรับรู้อยู่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆผมเดินทางจากกรุงเทพเลยนะครับ แล้วก็ flight กรุงเทพสิงคโปร์ซึ่งเป็น flight สั้นๆเนี่ยก็มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมากๆสำหรับคนที่ไม่ได้เดินทางต่างประเทศมาสักพักหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าสนามบินสุวรรณภูมิของเราเนี่ยเงียบมากๆเลยนะครับ บน flight ก็แทบจะไม่มีคนเลยครับ รวมถึงมีมาตรการบางอย่างนะครับที่ปรับเปลี่ยนไปจากเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่เราต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่องบินยกเว้นตอนกินข้าวนะครับ รวมถึงก็จะมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างที่ปรับเปลี่ยนไปอาหารต่างๆเนี่ยก็มีหน้าตาที่เปลี่ยนไปจากเดิมเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า flight หลักที่เราจะรีวิววันนี้เนี่ยจะเริ่มที่สนามบินสิงคโปร์ครับ เที่ยวบินนี้เนี่ยผมไปกับ Sueching ด้วย ซึ่ง Sueching ก็กำลังถ่ายให้เราอยู่นี่เองเลยนะครับในหันหน้าทักทาย
ฮัลโหล <laughs>
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยกันนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลักๆ มาก ๆ เลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินสิงคโปร์ชางฮีตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นผู้โดยสารชั้นพรีเมียมอย่าง Business Class เนี่ยเขาไม่มีเลาให้ใช้นะครับ เพราะว่าทางสิงคโปร์เนี่ยเขาต้องการที่จะกันผู้โดยสาร transit หรือว่าผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องเนี่ยแยกออกจากผู้โดยสารที่เดินทางออกจากสิงคโปร์นะครับเขาก็เลยแปลงร่างบริเวณนี้ทั้งหมดเลยที่เราอยู่นี้เนี่ยให้เป็นสิ่งที่เรียกว่า Transit Waiting Area นะครับก็คือผู้โดยสารที่จะ transit ทั้งหมดเนี่ยจะต้องมารออยู่ที่บริเวณนี้ ซึ่งไม่มีเลาใช้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้โดยสารพรีเมียมก็คือพวกบัตรทองพวก Business Class เนี่ยเขาจะมีโซนเล็กๆอีกโซนหนึ่งเรียกว่าเป็น Premium Waiting Area นะครับซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีเมนูเครื่องดื่มกับอาหารให้บริการ แต่ว่าเราต้องสแกน QR code แล้วก็เลือกเมนูเพื่อสั่งเอาเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นผู้โดยสารชั้นพรีเมียมเนี่ยก็จะมีเป็น kiosk เล็กๆ ขายอาหาร ซึ่งเราจะต้องเสียเงินซื้อครับเป็นไงบ้างอะไม่ได้เดินทางนานมาก
ตื่นเต้นตั้งแต่ขั้นตอนการจัดกระเป๋าเลย คือตอนนี้น่าจะมาถึงขั้นที่จัดกระเป๋าไม่เป็นแล้ว จับทุกอย่างโยนใส่กระเป๋าเดินทางหมด เพราะว่านึกไม่ออกมันต้องใช้อะไรยังไงบ้าง แล้วมันก็แบบเหมือนกับประหม่าไปหมดอะ
ก็ flight นี้น่าจะเป็น flight ที่น่าตื่นเต้นทีเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเที่ยวบินนี้
อืม
จะเป็นยังไง ซึ่งน่าจะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปจากก่อนที่จะมีโควิดพอสมควรเลยแหละ
แค่ตอนที่มาถึงสิงคโปร์อะเราก็รู้สึกเหมือนกับมันแอบแบบเหงาๆนิดนึงนะเวลาแต่ก่อนมาถึงสิงคโปร์จะรู้สึกว่าบรรยากาศมันแบบ dynamic มันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานักท่องเที่ยวคนอื่นก็จะเดินสวนกันไปสวนกันมาแต่อันนี้มันต้องแบบเข้าแถวแล้วก็เดินตามกันมาแบบเงียบๆช้าๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันเหงาๆเหมือนกันเนาะ
ตลกนะตอนที่เขาจัดให้เราเข้าแถวเป็นแบบแถวเรียงหนึ่งเท่านั้นนะห้ามแตกแถวนะ
ไปยืนบนสติกเกอร์เท่านั้น
<laughs> คือแบบทำไมเจ้าหน้าที่ต้องดุกับเราขนาดนี้
แต่เราก็เข้าใจแล้วเนาะช่วงนี้เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าหลังจากนี้ไปก็หวังว่าจะกลับมาเป็นปกติได้เร็วๆนี้เนาะ
เดี๋ยวตามไปดูรีวิว flight พร้อมกันนะครับนี่เราจะพลิกให้ดูความเงียบเหงาของ Transit Waiting Area ตรงนี้
เสียงจิ้งหรีดจงมา
เงียบมากเงียบมาก
ไปยังอะ
ไป
เย้
อันนี้จะเหมือนเข้าค่ายลูกเสือนะครับคือ <laughs> ต้องเดินเป็นแถวตอนเดียวแล้วก็ ห้ามแวะช้อปปิ้ง
แวะช้อปปิ้งไม่ได้
ห้ามแวะทุกร้าน ห้ามเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเขาจะมีโซนที่เราสามารถเข้าห้องน้ำได้แต่ว่าระหว่างทางก็คือห้ามแวะอะไรเลยเขาจะคอยหันมาดูตลอดว่าเขาเดินช้าไปไหมเร็วไปไหมซึ่งตลกมาก
หายไปไหน
เป็นประสบการณ์ต่อเครื่องที่ตลกมากเดินตามคุณครูมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมาถึงที่ gate ของเรานะครับที่สนามบินชางฮีเนี่ยก็จะเป็นการเอ็กซเรย์หน้า gate นะครับ
เธอสิน่าเกลียด
เฮ้ยหน้า gate โว้ย
อ้าวเหรอ
หน้าเกลียดอะไรหรอนี่หาเรื่องจะด่าตลอดนี่นะครับนี่คือเครื่องบินลำที่เราจะนั่งไปซานฟรานกันครับ A350-900 นะครับเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องกัน ขึ้นเครื่องมาแล้วนะครับอันนี้เป็น Business Class ของ A350-900 นะครับอันนี้ที่นั่ง Sueching นี่จะเป็น 27F ส่วนวันนี้ผมจะนั่ง 27K ที่เป็นริมหน้าต่างนะครับจะเห็นว่าจุดเด่นของที่นั่ง Singapore Airlines ก็คือเขาจะเป็นที่นั่งกว้างมากครับตัวเนี้ยตอนที่ปรับเอนนอนเนี่ยเขาจะต้องพับอันนี้ลงไปทั้งชิ้นเลยนะครับที่เดี๋ยวจะพับให้ดูอีกทีตอนที่จะปรับนอนเข้ามานี่ก็จะเห็นว่าจอด้านหน้านี้เป็นจอใหญ่มากแต่ว่าจะไม่ใช่จอ touch screen คือจะ touch ไม่ได้ตรงนี้ควบคุมผ่าน จอยสติ๊กตัวนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งจอนี้ touch ได้ก็จะเลือกควบคุมได้ว่าจะกดอันนี้ก็ได้หรือว่าจะแตะผ่านหน้าจอแล้วก็ดึงออกมาได้ด้วยนะครับอันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วที่เก็บของด้านหลังตรงนี้มีที่เก็บของพอสมควรนะครับมีไฟอ่านหนังสือ มีปลั๊กที่เป็น Universal นะครับแล้วก็ตัว USB สำหรับชาร์จไฟแล้วก็ Data ต่างๆนะครับ HDMI ก็คือถ้ามีอุปกรณ์ตัวเองมาเนี่ยสามารถเอา device ตัวเองมาออกจอใหญ่ตรงนี้ได้เลยนะครับด้านข้างตรงนี้มีช่องเก็บของที่เราสามารถเก็บของต่างๆได้ด้วยเล็กๆนะครับตรงนี้มีที่วางแก้วนิดๆหน่อยๆมาให้นะครับมีกระจกแต่งหน้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับสอดขานะครับตอนที่เรานอนเราจะนอนเฉียงๆหน่อยเป็นอย่างนี้แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะจะกางออกมานะครับสำหรับทานข้าวได้แล้วก็อันนี้เป็นช่องเก็บของอีกช่องหนึ่งที่เขาจะใส่หูฟัง น้ำเปล่านะครับแล้วก็จะมี care kit ตัวนี้มาให้ที่ตอนนี้จำเป็นอย่างมากนะครับเขาก็จะมีพวกแอลกอฮอล์เจลล้างมือแล้วก็ เป็นwipe แอลกอฮอล์สำหรับเช็ดพวก surface หรือว่าปุ่มต่างๆสำหรับผู้โดยสารที่ไม่สบายใจนะครับ ก็สามารถเช็ดด้วยตัวเองได้อีกทีหนึ่งนี่ตัวหูฟังเขานะครับที่ให้มาของ Business Class ก็เป็นหูฟังคุณภาพดีอยู่ละของ Singapore Airlines ตัวนี้เป็นมาตรฐานของเขานะครับ แล้วก็น้ำเปล่าที่ให้มาเลย ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บรองเท้านะครับ กับพวกช่องวางกระเป๋าต่างๆ กระเป๋าถืออะไรพวกนี้ก็วางตรงนี้ได้จะได้ไม่เสียพื้นที่สำหรับพักผ่อนของเราครับ ด้านซ้ายของที่นั่งตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเยอะมากๆเลยนะครับ เรียงกันอยู่ตรงนี้เลย ส่วนมากก็จะเป็นปุ่มปรับที่นั่งนะครับ กับเปิดปิดไฟในตำแหน่งต่างๆครับ รวมถึงขวาสุดตรงนี้จะเป็นปุ่มปิดตัวหน้าจอด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดเราหาปุ่มปิดจอไม่เจอนะครับ แสงแยงตากดได้เลยง่ายๆครับ ปุ่มเรียกพนักงานนะครับ ปุ่มไม่ให้พนักงานมารบกวนต่างๆนะครับ สามารถที่จะกดได้จากแผงด้านซ้ายตรงนี้ ซึ่งเราเข้าถึงได้ตลอดเวลานะครับ อีกข้อดีหนึ่งของ seat นี้ก็คือมันจะมีปีกที่อยู่ด้านข้างที่นั่งอย่างนี้ครับ ผมส่องไปที่ที่นั่งของ Sueching จะสังเกตว่ามันให้ความเป็นส่วนตัวมากเลย เราจะมองไม่เห็นหน้าผู้โดยสารคนอื่นบน flight นี้นะครับ ทำให้ แต่ละที่นั่งเนี่ยให้ความเป็นส่วนตัวอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวประตูมาปิดก็ตาม ลืมบอกไปนะครับว่าเครื่อง A350-900 ของSingapore Airlines เนี่ยเขาจะมีแค่ 2 คลาสเท่านั้นเองนะครับ ก็คือมี Business Class กับ Premium Economy นะครับ ไม่มี Economy ปกติด้วยซ้ำไปนะครับบนเครื่องไทยนี้ Amenity ที่เขาให้มาเลยนะครับ ตั้งแต่ขึ้นเครื่องมาเนี่ยอันนี้จะเป็นผ้าปิดตานะครับ มี ถุงเท้าสำหรับใช้บนเครื่องนะครับสำหรับคนที่หนาวๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ แล้วก็มีรองเท้าแตะสำหรับเดินบนเครื่องครับ Singapore Airlines เนี่ยจะไม่มีชุดนอนมาให้นะครับสำหรับผู้โดยสาร Business Class ครับจะต้องเป็น First Class นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องบินที่เป็น First Class เข้าใจว่าแทบจะไม่มี operate เลย ส่วนมากน่าจะเป็น A350 อย่างนี้แหละ ที่มีจุดเด่นในเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สายการบินก็ต้องประหยัดงบให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับในสถานการณ์ที่คนอาจจะยังเดินทางไม่เยอะมากครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ cabin นี้ดูโปร่งมากก็คือสังเกตไหมครับว่าตรงบริเวณที่นั่งแถวกลางเนี่ยด้านบนจะไม่มีช่องเก็บกระเป๋าให้เราได้เห็นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยทาง Singapore Airlines เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเพิ่มพื้นที่เวลาที่เราเดินไปเดินมาในเครื่องเนี่ยจะได้รู้สึกไม่อึดอัดนะครับ เป็นการเพิ่ม space นะครับ เพราะว่าตรงนี้พอเป็นที่นั่ง Business Class เนี่ยจำนวนผู้โดยสารไม่ได้เยอะมากนะครับ สัมภาระต่างๆเนี่ยสามารถเก็บแค่บริเวณริมซ้ายกับริมขวาเนี่ยก็เพียงพอแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเอา overhead compartment ของที่นั่งแถวกลางออกไปนะครับ เพื่อเพิ่ม space นั่นเองครับ ตอนนี้ก็เครื่องขึ้นแล้วนะครับ ลูกเรือก็จะค่อยๆเดินมาแจกอะไรหลายอย่างเลยนะครับ อันนี้เรารับมาเป็นแชมเปญก่อนเลยนะครับ เป็น Welcome Drink ครับ ส่วนชุดกระเป๋า Amenity ของผู้โดยสาร Business Singapore Airlines ตอนนี้เนี่ยจะได้เป็นกระเป๋าบางๆ บางเฉียบเลย <laughs> ของ Penhaligon นะครับ ตรงนี้มีโลโก้ Singapore Airlines อยู่ด้วย ข้างในมีอะไรบ้าง ในก็จะมีเขียนนะครับว่าเป็น Amenity Kit นะครับ Singapore Airlines นี่ก็จะมี Hand Lotion นะครับ เป็นโลชั่นทามือ อันนี้ Facial Mist นะครับ เป็นสเปรย์ฉีดหน้า lip balm ครับ แล้วก็อันนี้เป็น Perfume นะครับ เป็นน้ำหอมเล็กๆ เท่านี้เองไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้เลยนะครับ ซึ่งพวกชุดอำนวยความสะดวกอย่างเช่นพวกแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรพวกนี้เราขอได้นะครับ หรือว่าเขาจะมีวางไว้ในห้องน้ำครับ คู่กับแชมเปญนะครับก็จะมีถั่ว mixed nut นะครับ สังเกตว่าเขาเปลี่ยน packaging หมดเลยนะครับ เมื่อก่อนก็จะมาใส่เป็นถ้วยเล็กๆมาครับ ตอนนี้เนี่ยซีลมาเป็นถุงของใครของมันเลยนะครับ เพื่อลดการสัมผัสลงครับในช่วงโควิด เช่นเดียวกันกับ หมอนกับผ้าห่มด้วยนะครับ จะไม่มีวางไว้ที่นั่งนะครับ อันนี้คือเราต้องขอนะครับ พอขอเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาจะหยิบออกมาจากถุงที่ซีลพลาสติกอยู่นะครับ อันนี้เพื่อความแน่ใจของผู้โดยสารว่าไม่ได้มีใครมาสัมผัสหมอนหรือว่าผ้าห่มก่อนเรานะครับ พอเขาซักมาเสร็จก็จะซีลมาเลย แล้วพอขอเขาเขาค่อยฉีกมาให้ครับ อันหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับสำหรับ Singapore Airlines เนี่ยก็คือเขามี Wi-Fi บนเครื่องบินให้ได้ใช้กันด้วยนะครับ และถ้าเกิดเราเป็นผู้โดยสาร Business Class หรือว่าเป็น Gold Member ของ Kris Flyer นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมสะสมไมล์ของเขาเนี่ยจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตบนเครื่องโดยเฉพาะ flight ยาวๆอย่างเงี้ยฟรีถึง 100 เมกะไบต์นะครับซึ่งถ้าเกิดเราบริหารข้อมูลดีๆในการใช้งานเนี่ยสามารถใช้ได้เกือบทั้ง flight เลยนะครับเหมือนกับเราใช้แค่แชทนิดๆหน่อยๆไม่ได้โหลดรูปไม่ได้ดูวิดีโอเนี่ยใช้ได้สบายๆเลยครับเนี่ยตอนนี้ connect เป็นที่เรียบร้อยนะครับ speed ต่างๆเนี่ยพอใช้ได้ครับเรียกได้ว่าเราสามารถตอบอีเมลหรือว่าแชทไลน์ได้แบบไม่สะดุดเลยละครับ Hey, sure. โอ้ว้าว อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ portion ใหญ่มากเดี๋ยวจะหยิบให้ดู นี่นะครับเป็นผัดหมี่ ซีฟู้ดที่ใหญ่มากเลยไม่รู้จะกินยังไงหมดแล้วก็อันนี้เป็นสเต๊ะนะครับ เป็นสไตล์สิงคโปร์เลย ก็มีสลัดด้วยขนมปังชีสนะครับ portion ใหญ่มากเลยก็แชมเปญยังเติมมาเรื่อยๆครับจากการขึ้น Singapore Airlines มาหลายครั้งนะครับเรื่องของอาหารเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเด่นเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็เอเชียด้วยกันนะครับก็จะทำอาหารค่อนข้างถูกปากถ้าเกิดเป็นคนไทยโดยส่วนมากเนี่ยเจออาหารของ Singapore Airlines เนี่ยส่วนมากก็จะโอเคด้วยเลยนะครับโดยเฉพาะอาหารสไตล์จีนสไตล์เอเชียหรือว่าพวกสเต๊ะอะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีมากครับ ไฟล์นี้เนี่ยเป็นไฟล์ที่ค่อนข้างยาวเลยนะครับนี่ยังเหลืออีก 12 ชั่วโมงกว่าๆเลยครับสงสัยน่าจะต้องนอนสักงีบหนึ่งนะครับที่นั่งของ Singapore Airlines เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะดูแล้วแบบมันเป็นที่นั่งค่อนข้างกว้างด้านนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้มีข้อเสียเหมือนกันก็คือที่นั่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถปรับเอนได้ไม่เยอะมากปรับเอนสุดแล้วนะครับจะได้แค่นี้เองมันไม่สามารถที่จะกดปุ่มเนี้ยไปจนถึงปรับเอนนอนราบได้นะครับว่าที่นั่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่นั่งที่เราจะต้องพับชิ้นเนี้ยลงมาทั้งชิ้นเลยนะครับเพื่อให้มันกลายเป็นที่นั่งแบบนอนราบนะครับข้อเสียที่ผมบอกก็คือตัวเราเนี่ยจะต้องลุกออกจากที่นั่งนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยพับเบาะทั้งชิ้นเนี่ยลงมานะครับเราไม่สามารถที่จะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็กดปุ่มจนมันค่อยๆเอนนอนราบได้นะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นจังหวะเดียวคือมันจะต้องลุกๆนั่งๆนะครับแล้วก็มันจะไม่มีตรงกลางคือมันจะเอนได้เท่านี้กับอีกแบบหนึ่งก็คือนอนราบไปเลยนะครับมันจะแบบไม่สามารถที่จะเอนเยอะกว่านี้ได้หรือว่าจากท่านอนเนี่ยจะค่อยๆปรับเอนขึ้นมาทีละนิดละหน่อยนะครับจนมันกลายเป็นท่านั่งเนี่ยไม่สามารถทำได้คือจะต้องลุกแล้วก็เปลี่ยนท่าทางอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งที่นั่งแบบนี้เนี่ยผู้โดยสารจะพับเองก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกให้เขามาพับที่นั่งนะครับเพื่อแปลงร่างกลายเป็นเตียงนอนให้ดูครับ นี้ลูกเรือมาปูเตียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดพับที่นั่งราบแล้วเนี่ยมันจะครึ่งๆกลางๆไม่ได้ก็คือต้องนอนราบไปเลย มันจะแบบเอนขึ้นมานิดนึงเพื่อเอนหลังอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องนอนราบเท่านั้นนะครับแล้วก็ ขยับมา นอนราบให้ดูนะครับว่าสเปซเนี่ยก็จริงๆมีพอสมควรเลยแต่ว่าบริเวณเท้าเนี่ยเราจะต้อง ทิ่มไปเฉียงๆอย่างนี้ ก็สอดเข้าไปได้ลึกพอสมควรเลยนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงความยาวเนี่ย ผมว่าก็รองรับ สรีระฝรั่งที่ตัวสูงๆได้สบายอยู่นะครับ ก็มีหมอนให้หลายใบมากตรงนี้ก็1 2 3ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ ผ่านไปอีก 6 ชั่วโมงนะครับ ไฟล์นี้ยังเหลืออีก 6 ชั่วโมงด้วยกันนะครับโหเป็นไฟล์ที่ยาวนานมากนะครับเมื่อกี้งีบไปได้สักประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับตื่นมาดูซีรีส์ต่อสัก ตอน 2 ตอนนะครับขอทั้งเครื่องดื่มขอทั้งเนี่ยครับขนม ต่างๆช็อกโกแลตอะไรมาเนี่ยนะครับยังเหลืออีก 6 ชั่วโมงนะครับดูซีรีส์ได้อีกหลายตอนเลยนะครับแต่คิดว่าน่าจะหลับไม่ได้ละเดี๋ยวเข้าใจว่าก่อน land น่าจะมี อาหารเสิร์ฟอีก1มื้อนะครับก่อนที่เราจะถึงซานฟรานซิสโกครับ พาเข้ามาดูห้องน้ำนะครับของA350 Singapore Airlines กันบ้างนะครับ ก็จริงๆไม่ได้เป็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่โตกว่าห้องน้ำอื่นๆแต่อย่างใดนะครับ ก็แคบๆนี่แหละครับตามสไตล์ห้องน้ำเครื่องบินครับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ Singapore Airlines มีให้เนี่ยก็จะมีตัวนี้ที่เป็น mouthwash นะครับ น้ำยาบ้วนปาก จะมีโคโลน แล้วก็ จะมีโลชั่นสำหรับทามือนะครับก๊อกน้ำเป็นแบบเซ็นเซอร์นะครับ ก็ไม่ต้องแตะแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็มีสบู่ล้างมือมาให้ครับ รวมถึงตัวถังขยะนี้ด้วยที่ไม่ต้องแตะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะมี step ที่เท้าตรงนี้นะครับ ที่สามารถกดเปิดได้ อันนี้ก็ดีมากเลยลดสัมผัสไปได้เยอะเลยนะครับ กระดาษทิชชู่นะครับ อันนี้แก้วน้ำสำหรับบ้วนปากหรือว่าใช้น้ำยาบ้วนปากเขานะครับ มีผ้าสำหรับเช็ดมือให้เล็กๆนะครับ แล้วก็นี่ ที่ผมบอกแต่แรกนะครับว่าพวกชุดแปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยเขาเตรียมมาให้ในนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ไปแจกให้กับผู้โดยสารที่ที่นั่งของเราอะนะครับ แล้วก็มีหวีมาให้ครับ ถ้าเกิดเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ขอจากลูกเรือได้ครับ และตอนนี้นะครับอาหารอีกหนึ่งมื้อก็มาแล้วครับ เป็น signature เลยนะครับ นี่ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น Singapore Airlines นะครับ ต้องทำอาหารของสิงคโปร์ได้สุดยอดอยู่แล้วนะครับ นี่คือ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่อยากให้ได้ดูมากๆก็คือ ไก่นี่แบบ ชิ้นหนาตึบเลยนะครับ ก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงนะครับ ที่เป็นอันนี้เป็นสลัดนะครับปลา มีพวกขนมปังกระเทียมผลไม้ เค้กนะครับ พวกชีสต่างๆ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่นะครับ ทั้ง 3 แบบ อลังการมากตัวนี้ ข้อเสียของ flight ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นสถานการณ์โควิดนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยผมไม่ได้หยิบตัวเมนูอาหารที่ปกติแล้วเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังก่อนทุกครั้งเลยนะครับว่าเอ๊ะเรามีตัวเลือกอาหารอะไรบ้าง หรือว่าเขาจะเสิร์ฟกี่มื้อนะครับ รอบนี้เนี่ยไม่มีเมนูแจกให้กับผู้โดยสาร แล้วก็ไม่มีวางไว้ที่บริเวณที่นั่งเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นการสอบถามเอาจากลูกเรือทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะลดการสัมผัสตัวเมนูนั่นเองครับ เราก็เลยจะไม่เห็นตัวเลือกของอาหารล่วงหน้าตั้งแต่ขึ้นเครื่องมานะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คืออาหารแต่ละเมนูที่เขาให้เลือกเนี่ยจะมีจำนวนจำกัดพอสมควรนะครับ อย่างเช่นมื้อนี้เนี่ยตอนที่เขามาถามนะครับ เขาบอกเลยว่ามี 3 เมนู แต่ว่าแต่ละเมนูเนี่ยเหลือแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ คือผมกับ Sueching เนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกเมนูอย่างเดียวกันได้ด้วยซ้ำก็คือตัวสายการบินเองเนี่ยเขาสต็อกตัวเมนูมาไม่ได้เยอะเหมือนกับช่วงสถานการณ์ปกตินะครับ อาจจะเป็นเหตุผลทางด้านต้นทุนด้วยนะครับ แต่ว่าคุณภาพของอาหารเนี่ยปกติทุกอย่างนะครับ ยังคงทำได้อร่อย แล้วก็ให้มาเยอะมากๆนะครับ เป็นพอชั่นใหญ่มากเหมือนเดิมครับ เอาละครับ เราเหลือเวลาอีกประมาณ40 นาทีนะครับ จะ land ที่ซานฟรานซิสโกครับ นี่ก็คือรีวิว Business Class นะครับของ Singapore Airlines Airbus A350-900 นะครับ เป็น flight ที่ยาวนานมาก แต่ก็ให้ความสบายให้ความเป็นส่วนตัวได้ดีระดับหนึ่งนะครับ และอีกเรื่องที่ยาวนานมากก็คือยาวนานเหลือเกินนะครับ ที่เราไม่ได้รีวิว flight ใหม่แบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันคิดว่าน่าจะเกินปีอีกนะครับ ก็หวังว่าสถานการณ์ต่างๆ จะดีขึ้นในเร็ววันนะครับ เราน่าจะกลับมาเดินทางได้เยอะขึ้นเร็วๆนี้นะครับ หวังว่านะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีกันครับผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ